สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านทุกคนนะครับ สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี มาครับมา มื้อนี้เช้าๆครับผม หกนาฬิกาหกโมงเช้านี่ละ มากินข้าวเช้านำกันพี่น้อง กินข้าวเช้าเพื่อไปทำการทำงานเนาะ เดินทางมาถึงหน้าออฟฟิศ เพื่อมาสแกนบัตรขึ้นรถรับส่งไปเฮ็ดงาน กับปั้นกินข้าวก่อนครับผม เพราะว่าก่อนสิถึงหน้างานก็หกโมงห้าสิบ หกโมงสี่สิบ กินข้าวบ่ทันพี่น้อง รถออกจากออฟฟิศนี่ก็ประมาณหกโมงสามสิบแล้วครับ ตอนนี้หกโมงตรง หกโมงประมาณห้านาทีเอ้าก็ปั้นกินข้าวจักหน่อย มาพี่น้องมา แซ่บแซ่บมากินนำกัน มีแจ่วครับ อันนี้เป็นลาบ ลาบหมูเนาะ มีผัก นี่แหละครับบรรยากาศของชีวิตแรงงานชาวอีสานนะครับ โอ้ ข้าวเหนียวครับ กล้องบางไงมาพี่น้อง มากินนำกัน เครื่องให้แสงสว่างครับ หัวโคม หัวโคมไฟบ้านเฮาล่ะ หัวโคมไฟกรีดยาง สุดยอดอีหลีครับพี่น้อง มามาบรรยากาศ รอบๆยังมืดอยู่ครับ เบิ่งเอารถครับพี่ ยังบ่ทันได้แจ้งสว่าง ตะเว็นยังบ่ทันได้ขึ้นนะพี่น้องนะ เบิ่งเอาครับ สู้ๆกันไปครับ ชีวิตชาวแรงงานอีสานพลัดถิ่นเนาะ เมื่อเลือกเดินทางแล้ว เราก็ต้องเดินทางต่อไป ต่อสู้กับการงาน ต่อสู้ชีวิต หาเงินหาทอง มีงานทำดีกว่าบ่มีงานพี่น้องเอ้ย พอได้อยู่ได้กินได้ใช้ พอใช้หนี้ใช้สิน ย้อนว่าสร้างหนี้สร้างสินมาละชีวิต ต้องเดินทางมาจั่งซี้ สู้กันต่อไปนะครับ เป็นกำลังแรงใจให้ทุกคน อย่าท้ออย่าถอยครับ สู้ไปเรื่อยๆ ทำงานไปเรื่อยๆครับ คนขยันบ่มีวันอดตายครับ มาพี่น้อง บ่ตายดอกมื้อนี้ พอมีอยู่มีกินอยู่ เช้านี้ก็บรรยากาศถือว่าดีครับผม อากาศสดใสเย็นอยู่เนาะ อากาศกำลังดี แต่สายๆมาก็บ่ฮู้ว่ามันสิเป็นจั่งใดคือกันเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศตอนนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่ มาพี่น้องมา กินข้าวนำกันแซ่บๆ ซิมเบิ่งลาบจักหน่อยก่อนนะ เฮ็ดมาเองครับ เฮ็ดแต่เมื่อคืนนี่ล่ะ กินเช้ากินเที่ยงพู้นล่ะ เอาไปใส่ไว้กินเที่ยงมันสิกินได้บ่เนาะ สิบ่บูดก่อนบ่เนี่ย เอ้าอืม พอกินอยู่ตัวละ เฮ็ดมากินเองก็ได้ ฝีมือใช้ได้อยู่ นี่แหละครับบรรยากาศ สุดแท้ๆ ของแท้ครับพี่น้องมา กินนำกัน ทุกท่านทุกคนนะครับนะ เข้ามาเบิ่งมาชม ฝากกันด้วยครับเด้อ กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กัน เบิ่งกันต่อไปแล้วพี่น้องเนาะ เบิ่งนิดเบิ่งหน่อยเบิ่งทีละหน่อยก็ยังดี ขอให้ทุกท่านทุกคนนะครับมีความสุข ความเจริญ ในวันนี้ขอให้ทำงานอย่างมีความสุขสนุกสนานกับการทำงาน แล้วพบกันใหม่ครับนะพรุ่งนี้สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ